Uh, it's a Coke, please.
มา
French fry.
สั่งอาหารให้ลูกนะคะ แบบ
Okay, everything on the number five?
Uh, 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 it
ไดทูนะคะ
burger, cheeseburger, bacon burger is a
Yes, everything on it.
uh, no veggie.
No, you get the burger that just was the burger.
เด็ก
Did you?
เด็กๆรอกินนะคะ
Uh, Coke,
วันนี้เอาไปกินที่บ้านค่ะ
same one.
Daddy จะไปทำงาน
Uh, that's all.
Can I get a name for the order?
Uh, Tana?
Ketchup you.
Mommy have no seatbelt.
And uh, any ketchup on the side?
Big Bell ลูก เดี๋ยว Daddy ไม่ ซื้อให้นะ
Yeah, I get a ketchup, spicy and regular.
Okay, go ahead and board. It'll be eighteen eighty-one. Just go ahead and save on it, okay?
Thank you.
Thank you.
โอเคค่ะ
Thank you, burger.
รอ รออีกประมาณกี่นาทีคะ Daddy ประมาณกี่นาทีคะ
No, no, five minutes, five minutes, ten minutes.
เนี่ย อันนี้รอ
Hi. Hi.
เด็กๆรอกินนะฮะ เอานี่กลับบ้านนะไปกินที่บ้าน เอามา
จากผู้ใจบุญให้มาหนึ่งร้อยครับ
ไปแอนใช่ไหม
ไปแอนให้มาผู้ใจบุญให้มาหนึ่งร้อยเพื่อจะซื้อกับข้าวให้ปูปิง
ครับวัดภูพาน
ปูพานกิน ต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญมากๆนะครับ ที่เมตตาเด็กๆทั้งสองคนนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> Daddy ตัดคิดดินะคะ นี่เขาก็รอกันนะฮะประมาณกี่นาทีคะ Daddy กว่าจะเสร็จประมาณ
น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
แต่ว่าเขาให้
วันนี้ช่วงช่วงร้อนพอดี ก็คนก็เลยต้องรอกันนานหน่อย ก็ซื้อกับข้าวกินนะมีเวลาก็อย่างนี้แหละครับ วันไหนไม่ได้ไปทำงานก็พาลูกทานข้าวนิดหนึ่งพาแม่แม่และลูกออกมาจากบ้าน รับชมบรรยากาศเท็กซัสวันนี้ฝนน่าจะตกอยากให้ตกนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ยอมตกทีไม่รู้เกรงใจอะไร
บรรยากาศนะฮะ
ไม่ยอมตก ดูเหมือนฝนจะโปรยลงมา
แห้ง
เหมือนเทวดาเยี่ยวลงมาไงไม่รู้
<laughs> ใช่ใช่
ฝนไม่โปรยไปปีนี้อากาศร้อนมาก ปลูกอะไรตายหมด
Hey, bacon burger and fresh fries.
ปลูกถั่วก็มีแต่ต้นนะ ลูกไม่มี ดอกก็แห้งเหี่ยว ชีวิตรันทดมากเลย
ตั้งแต่มาอยู่มาเนาะอยู่มาสิบปีเนาะ
เวลาหิมะลงก็ลงจนจนไม่มีไฟฟ้า
ไม่มี ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำ
ข้าวปลาก็ไม่มีกิน
เออ
นี่แหละคือเท็กซัสครับ
ชีวิตคนอเมริกา
ครับ ชีวิตคาวบอย คนอเมริกา
เออ
หาเช้ากินค่ำ
ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะเออ
นี่ขอบ่นหน่อย
คุณพ่อบ่นเลยนะคะ
ชีวิตเมืองนอกใครบอกว่าสุขสบาย มโนไปเองไงสุขสบาย
มโน เออ เดี๋ยว
คือสบายแต่พวกที่เกิดเป็นหมา
<laughs>
<laughs> แม่งดูแลดีกว่าคนอีก
Oh no, the you know Oh no, you're good. Hey, kid, is Search healthy?
ไอ้คนไอ้คนเลี้ยงหมาไม่มีลูกใช่ไหม
No! Are you just
ไม่มีลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงดีกว่าคนบางที
ใช่ใช่
พาไปหา
Lisa, Lisa!
หาหมออาบน้ำ คนบางคน
Hey, kid, is she
รักหมามากกว่ารักลูกเลย
Mm, yes.
ใช่
Because
ใกล้จะเสร็จแล้ว ใจเย็นนะวัตเบอร์เกอร์นะ
แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ผ่านพิงใจเย็นนะ
วันนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าคุณพ่อจะไปทำงานตอนบ่ายสามตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ จะไปพักผ่อนซะหน่อยก็เลยไม่มีเวลา
พรุ่งนี้หยุดทั้งวันแล้วก็มาเรื่อย
ได้แค่นี้ อยู่ทั้ง
ครึ่งวัน
เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันนะคะ
งานสองวัน
อ่า
หยุดงานสามวันแหละ
อ่า
ทำงานวันละหกชั่วโมง Eighteen ninety-one.
กี่นาทีคะถึง รอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ
Inside here? Okay. Thank you, sir.
Thank you ได้แล้วนะคะ อาหารเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันว่าเด็กๆซื้ออะไรมากันบ้างนะคะ Let's go Daddy กลับแล้วค่ะ
เด็กกินข้าวนะวันนี้ไม่ได้นั่งกินข้าวข้างใน
ค่ะ เพราะว่าพ่อรีบนะคะ
รอข้างนอก
No, sir.
อ่า
วันนี้เหมือนฝนจะตก
นี่นะคะ อาหารที่ ไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี แฮมนะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ของภูพาน มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มี อันนี้ของภูพิงนะคะ ก็จะมีขนมปังอ่ะนี่ แฮมนะคะ มีน้ำโค้ก น้ำโค้ก คนคนละแก้วนะคะ อาหารประมาณนี้ทั้งหมดก็ราคา เอ่อสิบแปดเหรียญนะคะแปดเหรียญ อ่ะภูพาน sit down ภูพานเร็ว say thank you แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ เด็กๆก็ชอบกิน
Thank you, Gohan.
ภูพานชอบชอบไหมลูก like it?
Yes.
Yeah ภูพิงมากินแล้วพิงพิงมากินแล้วลูกเร็ว พิง พิงมากินแล้วเร็ว นี่ภูพิง นี่ภูพิง อันนั้นของของภูพิงนะคะภูพิงอะไรบ้างคะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมดิ มีอะไรบ้างคะ บอกเขาหน่อย
Beef, bacon, cheese.
เนี่ยชีสภูพานก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีนั่นนะคะเอ่อแฮมแฮมกับ chicken นะคะโอเคก็นี่ค่ะ เด็กๆก็ฟินกันภูพิงกินเลยแล้ว
ผมคือทำไม่ได้
ฟินกัน happy กันเวลา daddy หยุดนะคะ อร่อยไหมคะ อืมอืม
ผักให้น้อยครับ
ลองใส่ผักเพิ่มก็ได้
เอาเดี๋ยว
นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ภูพิง
แม่
ก็
That's it, that's it.
ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดนะ subscribe นะคะภูพิงมานี่แล้ว มาบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าขอบคุณหน่อยอย่าลืมอะไรนะ บอกบอกเร็ว
Subscribe and uh, like the video.
Yeah, thank you for everyone เร็ว thank you.
Thank you for watching.
โอเค thank you so much, see you later.
อย่าลืมกดระฆังให้ด้วย
อย่าลืมกดให้นะคะ thank you, bye. โอเค
Bye, T.
เด็กๆกำลังฟินกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บาย
Bye.